เรื่องเสียใจเหรอครับอกหักอ่ะ
จริงเหรอ
ทำไมไม่ห้ามพี่เลยอ่ะ
<laughs> เอาเขาแบบ นี่กันอยู่ไม่รู้เหรอ
ใช่ไหมที่รัก
ป่ะแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันต่อ
อือฮึ
ถุย
อยากกินนะแต่มันอ้วนอ่ะ
อ้วนอ่ะ
มันต้องรักษาหุ่น
อืม
ต้องรักษาหุ่นเดี๋ยวไม่มีคนรัก
ทีนี้เดี๋ยวไปนั่งกินนะต้องอย่ากินเสียงดังนะ
ป้าแจ๋วครับเชื่อป้าแจ๋วมันเป็นชื่อเรื่องชื่อหนังด้วยครับ
เหมือนคุณเคยเห็น
ใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไม่หนูเอาไปเผื่อ
ไม่ได้หยิบน้ำ
แพทอุ่นอะไรอ่ะ เว็บอะไรอ่ะ อ๋อ
นะ
อะไรอีกอะ
หยิบน้ำให้เราขวดหนึ่ง
ทำไมต้องหยิบหน้าที่ป่ะ โอเคโอเค น้ำเย็นน้ำเย็น น้ำเย็น
พี่ก้องกินหมดนี้เลยเหรอ
น้ำเย็นน้ำเย็น
เอาไปเผื่อเอาไปแบ่งไง
พี่ก้องไม่กลัวอ้วนเหรอ
ถามว่าหิวไหมบอกไม่หิวแต่บอกให้เอามาเอาของกินว่าโอ้โหเยอะมากแล้วนี่อุ่นแล้วเหรอ
ไม่อุ่น
หนังนี่ใครแสดงนะครับป้าแจ๋วจำไม่ได้
ไม่บอก
คือเคยดูจำได้ว่าเรื่องนี้เคยดู
ไม่ป้าแจ๋ว ถ้าเราไม่กินคืนนี้พี่เขาจะเก็บโละไปหมดแล้วไง
อ๋อ
อะไรนะ
พี่เขาจะโละหมด
ที่ตอนจบเขาอยู่
จริงเหรอ
ไม่รู้อันนี้ไว้ตู้เย็นได้
ตรงกลางทะเลทรายป่ะครับ
เน่ กินมากจนอ้วนกันหมดแล้ว
ป้าแจ๋วครับ
ผม ไม่กินแล้ว
ฮะ
ตอนจบเขาอยู่กลางทะเลทรายว่าที่มีสองคนน่ะ
ไม่ใช่คนละเรื่อง
ไม่ใช่เหรอ
no.
ที่แบบจะยิงจะฆ่ากัน
ป้าแจ๋วต้องเล่า